สวัสดีค่ะ พี่ๆค่ะใครที่กำลังมองหารถยนต์ Ford ไว้ใช้งานสักคันนะคะ เลือกสีแล้วเดินมาหาแอนได้เลยค่ะ วันนี้นะแอนจะพามาชมเป็น Ford Everest นะคะ รุ่นสปอร์ตเพิ่มแพ็กเกจ B ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,565,000 บาทเท่านั้น ซึ่งจะจัดทรงอะไรให้บ้าง เราจะไปรับชมพร้อมๆกันแต่ว่าก่อนรับชมคลิปนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Channel FordByAnnie ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนทำรีวิวคลิปต่อไปเรื่อยๆด้วย แล้วก็เพื่อไม่พลาดรีวิวคลิปต่อๆไปกดกระดิ่งด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันในทุกคลิปเลยไปค่ะ ไม่ช้านี่คือ EVERESTSPORT รุ่นเพิ่มแพ็กเกจ B วันนี้นะแอนเลือกนำสีดำมารีวิวให้ชมนะคะคันนี้จัดทรงสปอร์ตรอบคันด้วยกระจังหน้าเรนนอนมีไฟ LED บนตัวกระจังหน้าแบบนี้นะคะ 3 จุดและมีมุมด้านข้าง ส่วนตัวกระจังหน้าเขาจะมีไตรตรงกลางคำว่า Ford เนาะแบบนี้เลย เอกลักษณ์โดดเด่นไม่เหมือนใครเลยค่ะ ไฟหน้ารูปทรง C-cam นะคะ และถ้าเพิ่มแพ็กเกจนะจะได้ปรับสูงต่ำอัตโนมัติเวลาขับรถเข้าที่มืด ขับรถไปบนถนนที่มีแสงไม่สว่าง ด้วยนะคะ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยตั้งออโต้ด้วยค่ะ ด้านล่างที่เห็นนี่คือชุดสเกิร์ต VICTOR ด้วยการที่ลูกค้าอยากให้คันนี้ออกมาดูสปอร์ตที่สุดนะคะ เลือกชุดสเกิร์ต VICTOR ทำเป็นสีดำเงาสนิทแบบนี้หมดเลยค่ะทุกคน ชุดสเกิร์ตนะเว้นวาล์วไว้ให้ในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้านะคะ รวมถึง fog lamp ด้วยค่ะทุกคนเห็นไหมเรดาร์ตรวจจับคนเดินถนนเบรกอัตโนมัติไม่มีจุดใดบดบังเลย แล้วก็ไม่มีการถอดชิ้นงานเดิมนะคะ ใช้วิธีประกอบเข้ากับ body เดิมของรถนะคะ รุ่นนี้มีกล้อง 360 องศามาให้รอบคันนะ อยู่ที่ตัวกระจังหน้า 1 จุดนะคะ ด้านข้างลูกค้าเลือกจัดทรงเป็นคิ้วล้อแบบนูนนะคะ แบบนี้ คิ้วล้อจะไม่มีการซีลซิลิโคนเลยค่ะ ใช้ขอบยางเดิมแบบนี้นะคะ งานเรียบร้อยมาก จัดทรงในการเลือกล้อนะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นล้อ A Vampire นะคะ แบบนี้จับคู่รัดยางโตโยไทย open กันที่ AT ซีรีส์ยางอยู่ที่ 275 55 ขนาดรอบวง 20 นิ้ว ให้ระบบดิสเบรกตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะคะ และให้โช้คอัพแบบ monotube ด้วยค่ะทุกคน ขับสนุกนุ่มสบายเนาะ กระจกมองข้างนะคะ สีดำเงา พร้อมกล้องด้านข้าง มี blind spot เตือนจุดอับเวลาจะเปลี่ยนเลนด้วย มารุ่นนี้ต้องบอกว่าเขาเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆเลยค่ะทุกคนเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าแบบนี้เลย8ทิศทางพร้อมปรับดูหลัง2ตำแหน่ง และห้องโดยสารนะเขามีแอร์แบ็กมาให้สูงถึง 7 ลูกเลยนะคะ กระจกมองหลังเนี่ยตัดแสงอัตโนมัติแล้วมีช่องเสียบ USB สำหรับติดตั้งกล้องบันทึกหน้าด้วย หน้าจอกลางค่ะขนาด 12 นิ้วเป็น Sync 4A รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายนะคะทุกคนมี Ford Pass Connect ด้วยค่ะ เช็คตำแหน่งที่ตั้งตัวรถ สตาร์ทรถ ปลดล็อกรถ อยู่ที่ไหนก็ทำได้ค่ะ เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ wireless charge ไร้สายช่องเสียบ USB Type A Type C มีให้จับคู่มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 speed แบบนี้ เบรกมือไฟฟ้าตั้งออโต้โฮได้นะคะ มี i-stop มาให้แล้วก็ มีในส่วนของโหมดการขับเคลื่อนให้ลูกค้าเลือกเนี่ยได้สูงถึง 4 โหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัดโหมดปกติ โหมดถนนลื่นหรือโหมดลากพ่วงพวงมาลัยให้มาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าและสามารถปรับ ความหน่วงนะคะ ตามโหมดการขับขี่ที่เราเลือกได้ด้วย Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go ค่ะ เพิ่มแพ็กเกจถึงจะได้เท่านั้นนะ ตั้งค่าห่างคันด้านหน้าได้สูงสุดถึง 4 ระยะเลยค่ะ ล็อกความเร็วนะคะ ตรงนี้แล้วก็เบรกให้จนถึงจุดหยุดนิ่งด้วยชะลอความเร็วตามรถคันด้านหน้าด้วย multifunction ควบคุมเครื่องเสียง multifunction ควบคุมหน้าปัดดิจิตอลด้านหลังพวงมาลัยขนาด 8 นิ้วค่ะ ระบบจะเป็น push start แบบนี้นะคะ start stop เวลาจะเติมน้ำมันก็ปลดล็อกรถเด็กปั๊มกดออโต้เนาะไปชมรอบๆคันกันค่ะ ดูว่าคันนี้จะสปอร์ตขนาดไหนไฟท้ายนะคะ LED Signature เอกลักษณ์โดดเด่นจะมีตั้งแต่รุ่นสปอร์ตขึ้นไปเท่านั้นมาพร้อมกับกล้องมองหลังที่ติดชุดชิ้น คาดท้ายนั่นเอง ด้านหลังนี่คือชุดสเกิร์ต VICTOR ค่ะทุกคน ตัดสีเหมือนด้านหน้าเลยนะคะ จะมีจุดเดียวที่เป็นโครเมียมนะคะ ก็คือตัวท่อคู่ด้านหลังนั่นเองเนาะเป็นงาน part แท้นะคะ จะสังเกตว่ามีลิขสิทธิ์ VICTOR ติดมาตรงนี้ ของแอนนะชุดแต่งทุกชิ้นเป็น part แท้เท่านั้นนะคะ ทุกคนสบายใจได้เลยค่ะ รุ่นใหม่เนี่ยเขาจะมีการเติมในส่วนของ AdBlue เพิ่มนะคะ คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าราคาจับต้องง่ายเพียงแค่ 1,565,000 บาทเท่านั้นได้รถออปชั่นครบนะคะ ชุดแต่งหล่อๆแบบนี้เลยแอนจัดให้นะคะสำหรับใครที่อยากขับคันนี้แล้วนะยกหูหาแอนได้เลยที่เบอร์ 098 539 9665 ค่ะ แอนอยู่ที่ Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานี วันนี้แอนขอรีวิวคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ส่วน detail เจาะลึกในส่วนของระบบรักษาความปลอดภัย ระบบรักษาการขับขี่อะไรพวกนี้ค่ะแอนมีลงรีวิวไว้ค่อนข้างเยอะสำหรับคลิปก่อนๆหน้านี้ ลูกค้าสามารถย้อนดูได้ทุกรุ่นเลยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย